มีเนี่ย ทุกคนฟังนะ เดี๋ยวเราดูก่อน เฮ้ยใครแต่งไม่มีใครแต่งหรอกเด้อ <laughs> ไม่มีใครแต่งหรอกเด้อใจเย็นๆทุกคน <laughs> ให้ซันได้อยู่กับแฟนคลับก่อน <laughs> ให้ซันได้อยู่กับแฟนคลับซันก่อน <laughs> ให้เราได้สร้างความสุขสร้างรอยยิ้มเรา สามสิบมันเพิ่งจะเริ่มต้น <laughs> เมาฉ่ำยำบันเทิง ไม่มีนะทุกคน <laughs> อย่าเพิ่งตกใจกันไปว่ามียกขันมงขันหมากไหนไม่มีนะครับไม่มี ไม่มีนะทุกคนเป็นคอนเสิร์ตปกติเลย เป็น เป็นคอนเสิร์ตเป็นคอนเสิร์ตแต่แบบคอนเสิร์ตที่แบบทุกคนยังแบบยังไม่เคยเห็นนะแบบว่าร้องเพลงเป็นคอนเสิร์ตอะไรเงี้ยครับ เขาแกล้งเรา เขาแกล้งเรา อุ้ยขอบคุณรถไฟครับ ไม่มีไม่มี ไม่มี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 ไอ้นี่ <laughs> แกงแกงเขาแกงเขาแกงใช่ใช่เออเป็นประมาณว่ามีละคร นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยอ่า เป็นเอ่อ ไม่ spoil ดีกว่าให้ทุกคนเข้าไปดูให้ทุกคนเข้าไปดู นะ ให้ทุกคนเข้าไปดูนะจ๊ะ อืม เออเขาแกล้งเราเขาแกล้งเรา เขาแกล้งเราทุกคน อ่ารอนะคะอาจจะแบบว่าคนรอเข้าแบบเยอะอะไรเงี้ยก็เลยแบบต้องรอหน่อยนิดนึงใจเย็นกันเด้อ ใครซื้อแล้วได้เข้าแน่นอน ไม่มีนะครับไม่มีนะคะไม่มีนะ ไม่มีนะไม่มีนะ <laughs> เป็นคอนร้องเพลงแบบว่า ได้เห็นได้เห็นแบบอีก part หนึ่งคือแบบว่า ลิเกร้องเพลงอะ แบบลิเก ลิเก ร้องเพลง สามทุ่มแนว